นี่คือ Xperia Go ครับ สมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นถึกทนกันน้ำกันฝุ่น น้ำหนักของเจ้านี่เบามากครับ และบางใกล้เคียงกับ Xperia Arc เลย รูปลักษณ์ภายนอกครับ ด้านหลังมีกล้อง ห้า ล้านพิกเซลพร้อมแฟลช แอล อี ดี มีลำโพงอยู่ด้านล่างครับ แต่ในเรื่องของเสียงอาจจะเบาไปสำหรับคนที่ชอบเสียงดังๆสักหน่อยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วถูกใจกับน้ำหนักของมันมาก และซึ่งความบางที่ต่างจากรุ่นเดิมอย่าง Xperia Active ไปเลย ช่องชาร์จด้านบนต้องแกะออกมาครับ โดยการปิดช่องชาร์จนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำเข้าเลยครับ อีกด้านก็เป็นช่องเสียบหูฟัง ปิดหนาแน่นดีครับ เนื้อพื้นผิวของฝาหลังจะเป็นแบบด้านสากๆ รู้สึกแบบเดียวเหมือนเวลาจับเคสเนื้อทรายครับ ฝาหลังสามารถแกะออกมาได้ ส่วนแบตเตอรี่จะเป็นแบบ built-in ครับ ช่องต่างๆก็จะมีการปิดกั้นน้ำไม่ให้เข้าเป็นอย่างดีครับ ซิมที่ใช้เป็นแบบซิมธรรมดาครับ สามารถเพิ่ม memory ได้ ปุ่มปลดล็อกนั้นจะอยู่ด้านบนครับ ในหน้า lock screen ด้านขวาจะเป็นการเลื่อนเข้ากล้อง และถ่ายภาพอย่างรวดเร็ว จัดการภาพถ่ายได้ในทันที ปุ่ม Home ปุ่มกลับ พวกนี้จะเป็นแบบสัมผัสนะครับ หน้า ยู ไอ ก็จะคล้ายกับรุ่นอื่น โดยเครื่องทดสอบนี้รันอยู่บน Android เวอร์ชัน สองจุดสาม ซึ่งในเครื่องที่วางจำหน่ายจริงจะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ครับ Xperia Go ในการเข้าส่วนต่างๆ สามารถเข้าได้อย่างรวดเร็ว หน้าจอขนาด สามจุดห้า นิ้ว ใหญ่ขึ้นกว่าตัว Active รองรับ Multitouch สี่ จุดครับ ด้วยความที่มันมี ซี พี ยู หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ NovaThor Dual-core Cortex เอ เก้า RAM ห้าร้อยสิบสอง ก็สามารถเล่นเกมและแสดงผลในส่วนต่างๆ อย่างลื่นๆ แบบชิลๆ การเข้าอินเทอร์เน็ตครับ และถ้าหากพูดถึงความชัดของหน้าจอแล้ว อาจจะไม่ถูกใจสำหรับผู้ที่ชอบความคมชัดครับ เพราะ Resolution ของจอจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบคูณสามร้อยยี่สิบ ครับ แต่ก็ยังให้ภาพสีสวยด้วย Mobile Bravia Engine ครับ การแสดงผลของภาพวิดีโอแสดงได้ถึง สาม ด้านครับ อย่างรวดเร็ว ส่วนตัวแล้วมือถือรุ่นเล็กแบบนี้ แล้วยังเป็น Dual Core ปัดไปปัดมาตอบสนองได้ถูกใจมากครับ อุ้ย Xperia Go ออกแบบมาเพื่อคนที่มีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบห้าวๆ สปอร์ตๆ มีแอปพลิเคชันออกกำลังกายมาให้ในตัวด้วย และนอกจาก Xperia Go จะถึกจะทนกันฝุ่นกันทรายแล้ว แน่นอนครับว่ามันยังสามารถกันน้ำในมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นั่นก็คือกันน้ำที่ระดับ สิบห้า เซนถึง หนึ่ง เมตร โดยที่น้ำไม่เข้าเลย หน้าจอก็สามารถกันรอยขีดข่วนได้ครับ แทบไม่ต้องติดฟิล์มกันเลย จะสังเกตเห็นว่าหน้าจอไม่มีรอยคัตเตอร์เลยครับ มีแต่ฝุ่น ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราไม่ได้สนับสนุนให้นำโทรศัพท์มาแช่น้ำ แต่เราเพียงเพื่อบอกว่ามันสามารถกันน้ำได้ในสถานการณ์เช่นทำหล่นในห้องน้ำ หรือคุณกำลังตากฝน โดยคุณจะไม่ต้องกังวลว่าโทรศัพท์ของคุณจะเสียหายเพราะเปียกฝนครับ ทางที่ดีดูแลโทรศัพท์ไม่ให้ตกหล่นตกน้ำจะดีที่สุดครับ กับสมาร์ทโฟน Dual Core ราคาประหยัดกันน้ำกันฝุ่นรุ่นถึกรุ่นทน Xperia Go ครับ
For twenty-nine years we loved that line, and I would take it easy if I had your mind. But I'm a cannonball to a house on fire, and you're slow like Motown soul. So what now, lover, with your long black hair? If I cut you open, baby, I can repair and bandage your wounds with the salt on my tongue. And I'm the only one round here, and I'm waiting, and she's waiting for us to recover. So was I good to you, the wife of my youth? Not another soul could love you like my rotten bones do. So I will wait on the edges in between these New York streets where you and I will meet. And only I can heal.